คลิปพิเศษนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาเจอกันเพื่อนกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมอบพลังงาน จากต่างมิตินะก็ หมายความว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของความหมายของชีวิตเราเหตุผลนะคะที่เราเกิดมา ภพชาตินี้เราลงมาเกิด เพื่อสิ่งใดนี่เราจะอ่าน เชื่อมต่อกับพลังไพ่ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ อยู่คู่กับโลกจักรวาลใบนี้มาเนิ่นนานแสนนานนะคะไพ่ทาโร่นะคะทุกคน เข้ามาแล้วก็ สามารถที่จะคอมเมนต์ แบบให้พลังชีวิตตัวเองได้นะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับพลังงานพระเจ้าในตัวคุณทุกคนนะแล้วก็หากแม้ว่าเป็น เรื่องราวดีๆนะคะการลงมาเกิดของเราถ้าเรารู้ว่าเหตุผล อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรถ้าเรารู้นะเราก็จะได้เดินถูกทางนั่นเองนะถ้าใครเชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของพลังงานเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะวันนี้วัน ดีๆนะคะวันอาสาฬหบูชานะคะ ขอบุญบารมีนะคะที่ทุกคนสั่งสมมานะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นผลระบาเดชะให้ทุกคนนะคะได้รับความสุขความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเหตุผลการเกิดมาของเรานะคะวันนี้ เราเกิดมาเพื่อสิ่งใดและทำไมเราต้องเกิดเป็นมนุษย์ <laughs> ค่ะเรามาดูกันกับไพ่กันนะทาโร่นะคะ ฮัลโหลพระเจ้าโอมโอมโอม ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะของเพื่อนกัลยาณมิตรทุกคนนะคะแล้วก็ครูบาอาจารย์นะคะของริต้าพยากรณ์นะคะ Spirit Guide นะคะทางด้านจิตวิญญาณที่ทรงพลังนะคะทรงพลังที่ ยอดเยี่ยมแล้วก็ ดีเลิศประเสริฐแลให้กับเพื่อนกัลยาณมิตรทุกคนด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในช่วงนี้ ไปที่กระเด็นแบบนึงนะ ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆ มันบอกว่าซับไพ่ไม่ค่อยเป็นนะ ไม่เคยปอกเด้ง <laughs> ดู โอมเพียง ขอบิดามารดาแห่งโลกแห่งจักรวาลนะคะพระผู้สร้างพระผู้บันดาลพระผู้ปกปักรักษาพระผู้ทำลายล้างสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงพระผู้มอบพลังชีวิต ธรรมะธรรมชาติให้กับเรานะคะมอบความแม่นยำนะคะการลงมาเกิดของเราในกาลครั้งนี้นะคะเราเกิดมาเพื่อสิ่งใดแล้วก็มีภารกิจใดที่เราต้องทำเดี๋ยวเรามาจับกันที่5ใบ one two 3 4ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ชีวิตนะคะ ต้องเบิกบานร่าเริง แล้วก็เปี่ยมสุขให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ อย่าโหลดตัวเองนะคะ ให้ต่ำลง ก็ทำให้ตัวเองชีวิตจิตวิญญาณสูงขึ้น 5 ใบนะคะ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวริต้ามาอ่านทีเดียวเลยนะ พร้อมกัน ใบแรกนะคะ โอมเพียง ยังไม่เห็นเหมือนกันนะ ว้าว Oh my god my god การลงมาเกิดนะคะ ของคุณ Page of Cup นะคะ เด็กที่ถือถ้วย แล้วก็มีปลาอยู่กับถ้วยนะคะ ความสำเร็จชัยชนะ การลงมาเกิดของคุณ คุณมีความปรารถนาความสำเร็จนะคะ แล้วก็ชัยชนะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนั่นเอง นี่คือสิ่งที่คุณมีความปรารถนาลงมาเกิด นะ ในช่วง ที่ยังมีลมหายใจณปัจจุบันขณะนะ ในตอนนี้ ใบที่สองนะคะ ใบที่สอง การฟันฝ่าอุปสรรคใดๆนะคะ การฟันฝ่าอุปสรรคใดๆนะคะ Page of Swords นะคะ ตัวนี้ การลงมาฟันฝ่าต่อสู้การ อยู่บนโลกใบนี้นะคะ ด้วยความ มีอะไรมากมายที่ต้องเรียนรู้ อาจจะเหนื่อยยากทุกข์ทนมั่งอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นการลงมาเกิดของคุณนะคะ มีทั้ง พลังงานบวกแล้วก็พลังงานลบนะคะ มันเป็น อยู่ในสเต็ปเดียวกัน มันอยู่ใน ช่วงจังหวะเวลาที่เรายังหายใจทุกขณะเนี่ย มันก็มีทั้งความปรารถนาความสำเร็จ แล้วก็การลงมาเกิดก็คือ อาจจะต้องเจอปัญหาเจออุปสรรค เจอเรื่องราวมากมายในชีวิต เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะคะ ก็ การ เกิดครั้งนี้นะคะ มาเพื่อเสกสรรสร้างในเรื่องของการดำเนินชีวิตการทำงานการประกอบภารกิจต่างๆ โอ้โห มันก็น่าจะใช่อยู่แล้วนะ เกิดมาเพื่อทำ นะ ตัวนี้ The Hermit นะคะ การ มี สมาธิมีสติ แล้วก็การรอคอย เหมือนคุณกำลังรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะล่าช้าไปนิดนึง แต่ว่าสิ่งที่หวังจะสำเร็จไหม เดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้าย ว้าว การ ลงมาเกิดของคุณนะคะ มันจะมี ปัญหาอะไรที่เรื่องการเงินการทองนะคะ คุณยังพอที่จะหมุนไปได้ แล้วก็หมุนไปได้โดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ คือคุณจะพบความอุดมสมบูรณ์ Infinity นะ การหมุนเงิน แล้วก็ คุณเกิดมาด้วยความ ใบแรกกับใบสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นปลากับเหรียญนะ คู่กัน การเกิดมาของคุณนะคะ คุณปรารถนาที่จะ ต้องการความสำเร็จแล้วก็ต้องการความสุขสมบูรณ์ในชีวิตต้องการ ชัยชนะหมายถึงชนะใจตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขให้ได้นะคะแล้วก็เงินก็จะ มีอยู่กับคุณตลอดเวลานะการเกิดของคุณ ไม่ได้สูญเปล่านะคะเกิดมาพร้อมกับ มีทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คืออีกในหนึ่งก็คือคุณต้องมีสติแล้วก็มีสมาธิให้มากพอนะคะอยู่กับ ปัจจุบันขณะให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือคุณสามารถที่จะหมุนเวียนถ่ายเทในเรื่องการเงินการทองได้เป็นอย่างดีนะคะขอพระเจ้าอวยพร นะคะทุกคนโหการลงมาเกิดนะคะเหนื่อยบ้างสุขบ้างทุกบ้างโคตรตรงแม่นมาก ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณ จักรวาล ต่อด้วยนะคะไพ่พรหมยานนะยังเหลือเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ โอมหัมพมัสสมิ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 โอมสกิเนสยนะมหาสกิเนสยนะโอมเปิดเลย มาเปิดกันไพ่พรหมยานนะคะไทยทีละใบโอมเพียง โอมเพียงการจุติการเกิดของคุณนะคะมีความประสงค์สิ่งใดทำไมต้องมาเกิด โอ้ พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะทรงพญาครุฑนะคะการเกิดมาของคุณนะคะคุณมีจิตอธิษฐานการอธิษฐานจิตของคุณก็คือ การเกิดมาพร้อมด้วยลาภยศสรรเสริญบารมี มั่งคั่งสมบูรณ์โอ้โห perfect มาก <laughs> โคตร perfect ชีวิตที่สมบูรณ์ชีวิตที่ perfect ชีวิตที่ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนั่นเองนะก็ได้ทั้งลาภยศสรรเสริญบารมีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้น ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นก่อนความมั่งคั่งนะคะความมั่งคั่งเกิดจากพลังจิตภายในนะคะแล้วก็ความมั่งคั่งเมื่อจิตภายในเราอิ่มเอมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์นะคะความมั่งคั่งจาก กายภาพโลกภายนอกนะคะโลกธาตุภายนอกเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเงินตาแล้วก็สิ่งต่างๆนะคะที่เป็นสิ่งสมมุติมายาของโลกใบนี้ก็จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคุณจะได้ทุกสิ่งที่ปรารถนานี่คือความปรารถนาของคุณนะคะการลงมาเกิดเหตุผลก็คือปรารถนาความสุขความมั่งคั่งความสมบูรณ์ลาภยศสรรเสริญบารมีก็มีติดอยู่นะเป็นบางคนนะคะ โอ้โห ใบที่สอง นี่คือตัวของคุณนะคะการลงมาเกิดของคุณก็คือพระแม่โพธิ์ศพ ความสมบูรณ์ความมั่งคั่งความสุข ความงดงามสวยงามนะคะ คุณเป็นคนที่งดงามสวยงามตั้งแต่ภายใน แล้วก็ ภายนอกคุณก็สวยงามด้วย ถ้าโลกภายในเราสวยงามภายนอกไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มันจะส่งออกมาจากภายในนะคะ ภายในเป็นยังไงภายนอกก็เป็นอย่างนั้นนะ พระแม่โพธิ์ศพ มันสมบูรณ์มากแล้วมันก็ perfect สุดๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้รับพรนะคะ จากพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มอบให้แด่คุณทุกคนนะคะ ขอบคุณการคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ Thank you.